พูดถึงการบริหารจัดการน้ำอย่างมีส่วนร่วมยังคงเป็นแนวคิดหลักของเครือข่ายชาวบ้านที่มีการคัดค้านเขื่อนแก่งเสือเต้นที่จังหวัดแพร่นะครับล่าสุดเขามีพิธีสืบชะตาป่าดงสักงามนะครับเป็นสัญญาในการหวงแหนธรรมชาติในพื้นที่ครับ นี่เป็นบรรยากาศในพิธีสืบชะตาป่าดงสักงามจัดขึ้นในอุทยานแห่งชาติแม่ยมจังหวัดแพร่ แกนนำชาวบ้านในตำบลสะเอียบอำเภอสองก็ร่วมกับองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นตัวแทนองค์กรพัฒนาเอกชนจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเพื่อที่จะปลุกจิตสำนึกของคนรุ่นใหม่ให้เห็นความสำคัญในการรักษาผืนป่าแล้วก็การพัฒนาอย่างยั่งยืนรวมทั้งเป็นการเตรียมความพร้อมรับกับนโยบายการบริหารจัดการน้ำของนักการเมืองที่จะเข้าสภาในการเลือกตั้งครั้งหน้าโดยเฉพาะโครงการเขื่อนแก่งเสือเต้นซึ่งก็เชื่อว่ายังเป็นเป้าหมายของนักการเมืองที่ต้องการรื้อฟื้นโครงการนี้ให้กลับมาอีกครั้งหนึ่งครับ
เริ่มเซิร์ฟเซิร์ฟ สามจุดห้า แสนล้านนะครับเพราะนั้นพี่น้อง ชาวตำบลสะเอียบพี่น้องที่ได้รับผลกระทบจากโครงการขนาดใหญ่คือโครงการเขื่อนเขื่อนแก่งเสือเต้นยมบนยมล่างนะครับก็ก็จำเป็นที่จะต้อง สืบทอดประเพณีนะครับของพี่น้องชาวตำบลสะเอียบอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆสู่ลูกหลานเหลนหลนนะครับต่อไปเรื่อยๆ
ทางประธานมูลนิธิเพื่อการบริหารจัดการน้ำแบบบูรณาการประเทศไทยบอกว่าร่วมต่อสู้กับชาวบ้านสะเอียบมาเป็นเวลานานนะครับให้ความสำคัญในการที่จะกำหนดนโยบายการบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพแล้วก็สร้างการมีส่วนร่วมจากภาคประชาชนนำไปสู่การพัฒนาอย่างเป็นรูปธรรมแล้วก็ยั่งยืนในอนาคตครับ
วันนี้เราจะเห็นมีการก่อสร้างประตูน้ำมีก่อสร้างคันกั้นน้ำมีก่อสร้างเขื่อนแล้วก็มีโครงการผันน้ำที่ใช้งบประมาณมหาศาลมากขึ้นเรื่อยๆดังนั้นความหวังว่าถ้ามีรัฐบาลใหม่เกิดขึ้นเนี่ยในมุมมองผมเนี่ยผมคิดว่า ถ้ายังเดินไปอยู่แนวทางนี้นะ แล้วก็ เอางบประมาณเอาเอางบประมาณเป็นตัวตั้งเนี่ยผมว่าเป็นการจัดการน้ำที่ไม่ไม่ค่อยตรงเท่าไหร่ แล้วเวลาน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ย ในสถานการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยผมคิดว่าสุดท้ายก็มีการตั้งงบประมาณเพิ่มขึ้นมาอีก
สำหรับพื้นที่ตำบลสะเอียดอำเภอสองจังหวัดแพร่ก็เป็นพื้นที่ต้นแบบในการที่จะสร้างการมีส่วนร่วมบริหารจัดการน้ำนะครับมีโครงการที่เกิดขึ้นจากภาคประชาชนมากมายไม่ว่าจะเป็นโครงการสะเอียบโมเดลแต่ว่าภาครัฐหรือว่านักการเมืองนั้นกลับให้ความสำคัญกับโครงการขนาดใหญ่ที่ใช้งบประมาณมหาศาลครับดังนั้นประเพณีการสืบชะตาป่าไม้ในอุทยานแห่งชาติแม่ยมครั้งนี้จึงมุ่งหวังที่จะสะท้อนภาพของกระบวนการมีส่วนร่วมของภาคประชาชนที่ภาครัฐยังมองไม่เห็นนั่นเองครับ